ก็สวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับ KOMADIKUB Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับแอป Royal Casino นะครับเป็นแอปสำหรับการหารายได้เสริมนั่นเองนะครับผมหรือใครจะ รายได้หลักก็ได้นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนการหาชิปนะครับผมหาชิปของเกมนี้เนี่ยว่าเราจะหากันยังไงบ้างนะครับเพื่อจะเอาชิปเนี่ยไปแลกเป็นเงินสดได้นั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีทุนอยู่ประมาณ 9.8M นะครับก็มาดูกันว่านี้ผมจะได้กำไรหรือเปล่านะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ยังไม่มีชิปเล่นนะครับผมจะ มาแจกชิปฟรีนะครับ 100,000 ชิปนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผม
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนรับชิป 100,000 ชิปฟรีนะครับผมก็ขั้นแรกนะครับไปที่โค้ดโปรโมชั่นด้านบนนะครับ ลบมือถือนะครับ ก็ใส่โค้ดนะครับ PMC3782642 นะครับตามนี้เลยนะครับก็สำหรับมือใหม่เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่เคยสมัครก็ใส่โค้ดตามนี้นะ จะได้รับชิปฟรีนะครับผมก็กดส่งไปนะครับผมมันขึ้นว่าถูกโปรโมทแล้วนะครับนี่สามารถรับชิปฟรีที่จดหมายได้เลยนะครับนี่เลยครับ 100,000 ชิปฟรีนะครับผม แล้วก็จะได้รับกันเป็นตัวแทนด้วยนะครับก็เท่านี้นะครับคุณก็สามารถเอาโค้ดของคุณนะไปโปรโมตต่อได้เลยนะครับผม ตามนี้นะครับบ๊ายบายครับผม
โอเคครับก็ตามนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีชิปเล่นก็สามารถเอาโค้ดของผมไปใส่ได้เลยนะครับก็จะได้รับชิปฟรี 100,000 ชิป <laughs> พูดผิด 100,000 ชิปนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้ผมจะไปเล่นเกม Lucky Neko แล้วกันนะครับไม่เล่นนานมากเกมนี้ หวังว่าวันนี้จะได้กำไรสักนิดหน่อยนะครับคือถ้าได้ขึ้นหลัก10 ล้านก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะซื้อ free game นะครับขี้เกียจปั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราดูเชิญไปก่อนดีกว่า จัดไปดูเชิญก่อนครับ ยังไม่ต้องจัดเยอะนะครับ ไปคูณ2ไปเลยเรา สวย แจ่มแมวครับมาแบบนี้ สวย 30,000 แต่ทุนเรา 300,000 กว่านะอย่าลืมนะครับ โอ้ 60,000 ฮะ เฮ้ยสวย โอเค super win อีก5ครั้งสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าจะยังไงนะ เฮ้ย สวย 370,000 370,000 ถ้าได้ 370,000 นี้คืนทุนนะครับ scatter จะบวกอีกหรือเปล่านะครับขาดอีก1ตัวเท่านั้นนะครับ 400,000 แล้ว โอเคสวย Epic win นะตอนนี้ก็เราได้กำไรแล้วนะทุกคน ที่เหลือก็รอดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ หุย เอาเรื่อง ดอกนี้700,000แล้ววะ สวยครับผมกำไรแล้วนะครับ ลงทุนเป็น300,000ได้มา700,000นะครับ กำไรก็ประมาณ เกือบ400,000นะครับตอนนี้ โอเคเราขึ้นมาอะไรมันบังวะเนี่ยออกไป เราขึ้นมาอยู่ที่ 10M แล้วนะครับตอนนี้ถือว่ากำไรแล้วนะครับ ก็วิธีการหาชิปก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เกม Royal Casino นะ